อ่าบางคนมือใหม่บอกว่าจับเครื่องสักยังไงจะไม่เมื่อยครับครูผมสักมา สองสาม วันติดแล้วเมื่อยมือนะบางคนบอกเมื่อยตรงนี้ครูแซคก็เป็นนะเนี่ยปวดตรงนี้ เมื่อก่อนนะมือใหม่ กำเครื่องนี่ยังก็ ถ้าเป็นกำคอไก่ก็ตายอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปกำแบบจนมันรู้สึกว่าอย่างเงี้ยนึกออกไหม จับเครื่องแค่ประคองนะจริงๆแล้ว ไม่ต้องไปกำอย่างนี้นะสมมติว่าเครื่องเพนนี้เราจับนี่เลย เก่งนี่นะเอ็นขึ้นเลย ตึงคอเลยนะครับอันนี้ จับเครื่องไม่ให้เมื่อยมือคือจริงๆเราประคองเครื่องนะครับเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้กำนะครับแบบไม่เรียกไม่ได้กำเครื่องแบบให้มัน แน่นอะไรขนาดนั้นนะ จับแค่ประคองแล้วก็เกร็งข้อมือเล็กน้อย เราต้องรู้จักคลายคลายคลายเรียกคลายอุ้งมือเราเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยเราต้องรู้จักแบบ สมมติปกติเราจะกำกันอย่างเงี้ยเราต้องรู้สึกเหมือนกำหลวมนะครับต้องกำหลวมนิดนึง จับให้แน่นแหละแต่ว่า อธิบายยากอะจับให้แน่นแต่ไม่ต้องแบบแน่นจนเกร็งอะนึกออกไหม กำหลวมกำหลวม กำหลวมหลวม เกร็งข้อมือทีนี้ กำหลวมแล้วก็ ไม่ได้แบบจับให้มันเกร็งไงเห็นไหมอันนี้เอ็นขึ้นเลย นะ เราไม่ต้องไปจับขนาดนี้ เราจับแค่ ปุ๊บแล้วก็ล็อกมือ จับปกติเลยเหมือนเหมือนสมมติว่าเราเขียนปากกาอย่างเงี้ยเราจะเก่งใช่ไหมเราไม่ได้บางบางจังหวะครูแซคไม่ได้จับแน่นเหมือนปากกาด้วยซ้ำนะประคองเครื่องนะใช้น้ำหนักแล้วก็เกร็งข้อมือนิดนึงเพื่อให้มันแทงลงไปในความลึกที่ ที่เหมาะสมที่เราต้องการ แล้วก็ลาก มันจะทำให้เราไม่เมื่อยมือแล้วก็สักก็ไม่เมื่อยด้วยแต่ก็ถ้าสักนานๆก็ยังเมื่อยเหมือนเดิมแหละแต่ว่า เราจะไม่ได้เมื่อยมือแล้วนะฮะ อันนี้ตัดออกไป